วันนี้พี่สีจะมาบอกวิธีสมมติว่าเรานั่งทำงานนานๆใช่ไหมคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันล้าแล้วปวด ปวดหัวขึ้นมาปวดขมับตาเนาะพี่สิแนะนำเนาะวิธีก็คือใครก็ทำได้เนาะ คือทำช่วงที่ว่านั่งพักสักสิบนาทียี่สิบนาทีอะค่ะ คึง คึงค่ะคึง คือผ่อนคลายมันเป็นการผ่อนคลายหน้าแล้วก็ ทำให้เราแบบว่าอะไรอะ มันโล่งอะค่ะโล่งขึ้นจากที่ว่าเราจะหนักหนักหัวอยู่เนาะ กดคึงระหว่างเขียวเนี่ย ปกติก็ใช้นิ้วนางกับนิ้วกลางนะหรือว่าจะสามนิ้วนี้ก็ได้ค่ะพี่ เนี่ยพี่ก็จะคึงอย่างเงี้ยคึงเบาๆเนาะ คึงเบาๆ เคี้ยวนี่ก็สำคัญนะบางทีเรากดเนี่ยกดเบาๆลงไปเนี่ยสักสักอ่าสักห้าครั้งสิบครั้ง ดีขึ้นเห็นไหม อืม บางทีพี่ก็จะจะกดเนี่ยจะกดที่หัวอย่างเงี้ยค่ะ กดเราลงน้ำหนักน้ำหนักพอไม่ต้องเยอะนะคะพอดีพอดี จะกด เพราะพี่เคย เรียน นวดแผน ปัจจุบันมาก่อนเนาะเมื่อก่อนพี่สีเรียนมา แต่ว่าพี่สีก็ ทำให้ทำกับตัวเองน่ะส่วนใหญ่พี่จะทำ พี่ก็จะคึงจะคึงแล้วเนี่ย ก็คือมันก็จะสบาย แล้วก็ เนี่ยกดอย่างเงี้ย กดลงไป ทั้งหมดเลยห้านิ้วค่อยๆคึง ค่อยๆคึง เนี่ย เอาหัวเอามือนิ้วนี่มา ลงน้ำหนักที่หัวนิ้วโป้งนะคะแล้วก็ค่อยๆคึงค่ะ คึงคึงคึงเข้าไปที่ หลังใบหูเห็นไหมคะ ตรงที่มันเป็นตุ่มตรงนี้ค่อยๆคึงนะคะ สบายแล้วก้มนิดนึง คึงคึง คึงใครก็ทำได้ค่ะดึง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 ให้แบบว่า ดึงผม เบาๆนะคะ กระตุก ดึงอย่างเงี้ย เห็นไหม <laughs> สบายนะบางทีพี่สิทธิ์ทำแล้วก็ เราทำอย่างเงี้ยสักสิบนาทีแล้วก็ อืม ก็ไปเดิน เล่น ชมสูบอากาศข้างนอกแล้วก็ดู ที่แบบมันสบายตามองอะไรที่สีเขียวๆเข้าไว้อย่างต้นไม้อะไรเงี้ยลองทำดูนะ ไม่ยากเลยพี่ซีก็จะทำอย่างเงี้ย วิธีของพี่ซีบันนี้พี่ซีเดี๋ยวพี่ซีจะมา อาบอกวิธีการกด กดกดตรงนี้นะว่าทำไมบางคนชอบปวดร้าวแถวเนี่ยเดี๋ยวพี่ซีจะมาบอกนะคะ วันนี้ไป